สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม วันนี้โจก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพร 40 องศาเซลเซียสก็ยังทนได้ สมุนไพรที่ข้างหน้าผมนี่ก็คือโรสแมรี่คูลลิ่งนะท่านผู้ชม อันนี้เขาจะออกสีแบบเงินเงินขาวๆเลยนะครับ เป็นสมุนไพรที่เอามาปลูกที่มหาสารคามก็ทนร้อนได้ดีเช่นกันท่านผู้ชม แต่ว่านะครับ 41 42 องศานี่โจไม่แน่ใจ แต่ 40 องศานี่เขาทนได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันชัดๆว่าโรสแมรี่นะครับ พันธุ์เนี้ยน่าปลูกมากๆท่านผู้ชม ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ในการที่เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับบำรุงความจำนะครับ ฟื้นฟูกำลังได้ดีเช่นกันนะครับ สมุนไพรโรสแมรี่คูลลิ่งนะครับ สีขาวๆนะท่านผู้ชม สีเงินสวยนะครับ สมุนไพรโรสแมรี่